สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจซีค่ะ มื้อนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะท่านผู้ชม พาชมวิวทิวทัศน์ก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ อยู่บนคอนโดชั้นสูงสุดค่ะท่านผู้ชม เบิ่งวิวทิวทัศน์ในกรุงเทพค่ะ ตอนนี้กะเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ มองขึ้นไปคล้ายๆหมอกควันเนาะค่ะ เยอะมากเลยค่ะ มองไป เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แอดมินกะมีลงแนวทางสูตรดับหลักสิบไปแล้ว ซึ่งเป็นสูตรใหม่ แอดมินกะมีคำนวณสูตรดับหลักหน่วย ขึ้นมาใหม่คือกันเนาะค่ะ เป็นสูตรใหม่ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งงวดนี้เนาะค่ะ จะจับสูตรดับหลักสิบมาชนกับดับหลักหน่วยจับคู่เป็นงวดแรกให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะ ซึ่งสูตรหลักสิบกะไปชนด้วยสูตรระยะยาวกะชนกันค่ะท่านผู้ชม พาชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชม วิวทางนี้เนาะค่ะ มองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา หอชมเมืองสมุทรปราการค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องมายากค่ะท่านผู้ชม เอาชมวิวทิวทัศน์ไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ กลับไปรับชมตัวเลขแนวทางดับหลักหน่วยในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเจสิด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม สถิติ ดับหลักหน่วยบน สิบหก สูตรค่ะท่านผู้ชม เดินมา สิบแปด งวด มีผิดงวดเดียวเนาะค่ะ ตั้งแต่ผลรางวัลออก หกหกสอง ค่ะ เหลือจากดับเนาะค่ะ สองกับเจ็ดค่ะ ผลรางวัลออก หกหกสอง เหลือจากดับ หนึ่งกับห้า ออก หกหกห้า ค่ะ มาที่เลขห้าเนาะค่ะ เหลือจากดับ สองกับหก ออก เก้าหกสอง เหลือจากดับ สี่ ตัวเดียวเนาะค่ะ ผลรางวัลออก ศูนย์สี่สี่ งวดนี้เหลือจากดับ หก เนาะค่ะ ผลรางวัลออก สองสองหนึ่ง ซึ่งงวดนี้ผิดค่ะท่านผู้ชม งวดต่อมาเนาะค่ะเหลือจากดับสามกับแปดผลรางวัลออกแปดสี่สามมาถึงหลักร้อย มาถึงหลักหน่วยค่ะ งวดต่อมาเนาะค่ะเหลือจากดับหนึ่งสามห้าผลรางวัลออกแปดหกสาม งวดต่อมาเนาะค่ะเหลือจากดับสี่เจ็ดเก้าผลรางวัลออก สองศูนย์เก้า งวดต่อมาค่ะ เหลือจากดับ สองแปดเก้าผลรางวัลออกเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะนี่ เหลือจากดับศูนย์สองสี่ผลรางวัลออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เหลือจากดับสี่กับเจ็ดค่ะผลรางวัลออกสามเจ็ดเจ็ดเหลือจากดับสี่กับแปด ออกแปดเก้าสี่เหลือจากดับสามสี่ห้าเจ็ดออกห้าหกสาม เหลือจากดับหนึ่งสี่เจ็ดเนาะค่ะ ผลมันออกหกแปดเจ็ดเหลือจากดับห้ากับเจ็ดผลมันออกสองสองเจ็ดค่ะ งวดต่อมาเนาะค่ะ เหลือจากดับ หกแปดเก้าผลมันออกสามแปดแปด งวดที่ผ่านมาเหลือจากดับค่ะหนึ่งสองสามเจ็ดเก้าหาโตแต่ว่าผลรางวัลกะ ถือว่าถูกเนาะค่ะออกสามศูนย์เก้าค่ะแต่ว่าก็หลายหางแน่เนาะค่ะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แอดมินกะ คำนวณให้แล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินคำนวณให้แล้วเนาะค่ะ เหลือจากดับสองกับแปดฉะนั้น แอดมินเด่นหลักหน่วยเนาะค่ะให้สองกับแปดงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปด ค่ะ ซึ่งไปตรงกับสูตรคู่คี่เนาะค่ะ คู่คี่หลักหน่วยเนาะค่ะนี่ เดินมายี่สิบห้างวดค่ะ กะมีผิดอยู่เนาะค่ะที่ออกสองสองหนึ่งแล้วกะออกเจ็ดเจ็ดเก้ามีผิดอยู่สองงวดค่ะ งวดนี้คำนวณเป็นเลขคู่เนาะค่ะ ซึ่งสองกับแปดก็เป็นเลขคู่ค่ะท่านผู้ชม จากสูตรเนาะค่ะแอดมินประมวลผลสูตรสิบหกสูตรนี้ แอดมินประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เป็นสูตรใหม่เริ่มใส่งวดนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งค่ะท่านผู้ชม สูตรแรกเนาะค่ะใส่แสนบวกแปดค่ะ สูตรที่สองเนาะค่ะ ร้อยครั้งที่สี่บวกหน่วยครั้งที่สี่บวกแปดคงที่ค่ะ สูตรที่สามเนาะค่ะ สิบครั้งที่สาม ร้อยครั้งที่สี่ หน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งค่ะ สูตรที่สี่ค่ะ สิบล่างบวกหน่วยล่างเนาะค่ะ สูตรที่ห้า ร้อยครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่สี่บวกสี่คงที่ สูตรที่หกค่ะ ร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างค่ะ สูตรที่เจ็ด แสนบวกหมื่นบวกพันบวกร้อยครั้งที่สี่บวกสิบครั้งที่สี่ สูตรที่แปดเนาะค่ะ ร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สี่คูณสามคงที่ สูตรที่เก้าค่ะ แสนบวกหน่วยครั้งที่สี่บวกสองคงที่ สูตรที่สิบค่ะ เอารางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ บวกกันแล้วก็คูณหกคงที่ สูตรที่สิบเอ็ดค่ะ ร้อยครั้งที่หนึ่ง สูตรที่สิบสองหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งคงที่ สูตรที่สิบสามค่ะ สิบบนเนาะค่ะ สูตรที่สิบสี่ร้อยบนคูณห้า สูตรที่สิบห้าหน่วยบนบวกแปด แล้วก็สูตรสุดท้ายสูตรที่สิบหก หน่วยครั้งที่สองบวกแปดค่ะ ทั้งหมดนี้เนาะค่ะ เป็นสูตรใหม่ประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะท่านผู้ชม กะนำมาฝากท่านผู้ชมในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เนาะค่ะ เพิ่มความแปลกใหม่ค่ะ คำนวณเร็วประมวลผลเร็วเนาะค่ะ คอมพิวเตอร์เอาค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดมักกะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ บ่มักกะผ่านดูเพื่อความบันเทิงค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เนาะค่ะ นำแนวทางใหม่ๆ สูตรใหม่ๆ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ ค่ะ สรุปเนาะค่ะ เด่นสองตัวบน งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะค่ะ เด่นหลักสิบ แอดมินเด่นไปที่ห้ากับเก้าจากสูตรดับ สูตรใหม่เนาะค่ะ แล้วก็เด่นหลักหน่วยบนจากสูตรดับหลักหน่วยเหลือสองกับแปด จับคู่ได้สี่คู่ค่ะ มีห้าสอง ห้าแปด เก้าสอง แล้วก็เก้าแปดเนาะค่ะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดค่ะท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกะผ่านค่ะ แนวทางมีถูกมีผิดค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีกิจการงานเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีโชค สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ